สูงสุขภาพดีเปลี่ยนชีวิตได้ สถาบันวิจัยพัฒนาความสูง Tallsters ผู้สนับสนุนการประกวด Miss Tourism World Thailand 2020 และเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเพิ่มความสูงอย่างเป็นธรรมชาติ แห่งแรกแห่งเดียว ทันสมัยสุดในเอเชีย ประสบการณ์ยาวนานกว่า 20 ปี โดยมีคนรุ่นใหม่ และเด็กๆมาเข้าโปรแกรมเพิ่มความสูงแล้วกว่า 10,000 คน จึงเป็นความหวังเดียวที่จะช่วยสานฝัน เพิ่มสูงแบบธรรมชาติ โดยหมอหญิงดรบรรณลักขะธีระมงคล ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเพิ่มความสูง Tallsters ซึ่งเปิดสถาบันที่สาขา3ย่านมิตรทาวน์ต้อนรับ Miss Tourism World Thailand 2020
วันนี้นะคะเราก็จะชวนเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะ เข้ามาออกกำลังกายเพื่อจะส่งเสริมในเรื่องของสูงสุขภาพดีเปลี่ยนชีวิตได้ แล้ววันนี้เราก็ได้ Miss Tourism World Thailand มาร่วมกับเราด้วยในการที่จะมาพิสูจน์มาดูซิว่ากิจกรรมที่เราทำนะคะ สามารถที่จะสูงได้จริงหรือเปล่า กิจกรรมในวันนี้ก็จะมีการกระโดดแทรมโพลีน แล้วก็มีการโหนบาร์ มีการฝึก core body แล้วก็กิจกรรมในการที่จะไปพบกับคุณหมอ เพื่อที่จะแก้ในเรื่องของโครงสร้าง แล้วก็ได้รับประสบการณ์ในนวัตกรรมการเพิ่มความสูงสำหรับน้องๆที่อายุประมาณ 8 ถึง 25 ปี สามารถจะเข้าโปรแกรมนี้ได้ แต่ว่าดีที่สุดนะคะก็จะเป็นในช่วงอายุประมาณ 8 ถึง 11 ปี โปรแกรมของเราเป็นโปรแกรมที่จะต้อง tailor made ก็คือจัดในให้เหมาะกับแต่ละบุคคล โครงสร้างแต่ละคนไม่เหมือนกัน ประวัติการเจริญเติบโตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจำเป็นต้องจัดให้เหมาะสมรวมทั้งบุคลิกของแต่ละคนความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน น้องๆน้องบางคนมาแบบเงียบๆบางคนมาแบบร่าเริง บางคนมาแบบเครียด ดังนั้นสิ่งที่เราช่วยในกิจกรรมของเรา เราช่วยทำให้ EQ ของเขาสภาวะอารมณ์ของเขาดีขึ้น แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเล่นอย่างเปิดเผยได้ แต่ละส่วนนี้ค่อนข้างจะสำคัญมาก เพราะว่าเวลาที่เราใช้วิธีการสอดคล้องโดยธรรมชาติอะค่ะ การเจริญเติบโตเป็นเรื่องที่สำคัญ ดังนั้นโครงสร้างของเรานะคะ ถ้าสมมติว่ากระดูกของเราเนี่ยค่ะไม่ได้อยู่ในแนวระนาบเดียวกัน หรือในแนวระนาบที่ถูกต้อง ซึ่งเราก็จะมองเห็นได้บางคนไหล่เอียงสะโพกเอียง หลังค่อมหลังโก่งหลังงอ ดังนั้นเนี่ยมันจะบล็อกในการทำงานของฟังก์ชันของร่างกายของเราด้วยเช่นกัน ถ้าเรามีการจัดปรับโครงสร้างที่ดีอะค่ะ การเจริญเติบโตก็จะเอื้ออำนวยได้ดีขึ้น และแน่นอนการออกกำลังกายก็เป็นตัวที่ช่วยทำให้ growth hormone ของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น และดิฉันเชื่อว่าน้องๆทุกคนที่เป็นนางงามทุกท่านนะคะได้มีการชอบในการออกกำลังกายชอบกีฬาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ส่งเสริมในเรื่องของความสูง นวัตกรรมเป็นส่วนที่ทำให้น้องๆ relax มากขึ้น น้องๆก็จะไปนอนที่เตียง เตียงก็จะมีการสั่นสะเทือน น้องประมาณ 10 นาทีน้องก็จะหลับแล้วอะค่ะ ช่วงแค่ 10 นาทีพอการผ่อนคลายก็จะทำให้การตึงของกล้ามเนื้อการตึงตัว หรือบางคนสูงแต่ว่ากล้ามเนื้อเจริญเติบโตไม่ทันนะคะ ก็ทำให้ผิวแตกลายได้ ดังนั้นนวัตกรรมจึงเป็นส่วนที่เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของความสูงได้ โดยการควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิด้วย ประมาณแดด 7 โมงเช้า